สวัสดีครับผม เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะผมลง rank นั่นเองนะผม ตัวแรกเราเก็บมา ลง rank ในโหมด 4v4 เราจะเล่นแบบจริงจังเลยครับผม อยากรู้จริงๆว่า อีกไม่กี่วันใน rank จะรีแล้ว เราจะขึ้นได้ไหมแกเนี่ยถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม รอขึ้นซีซั่นหน้า แต่ไม่ทำแบบคลิปเหมือนเมื่อก่อนครับที่ไม่จริงจังกูจริงจังแล้ว มาครับตัวนี้เอาดิ นั่นเองมาจูนยิงโดนยิงไม่ดีสัตว์ ยิงดิครับโดนไป ตาที่สองเนี่ย ผมยิงเป็นปืนอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วด้วย เข้ามาผมไม่ค่อยเข้าซะด้วยปืนเลยครับเนี่ย ลืมชื่อไปแล้ว เสียงมายิงอัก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 อะ งั้นผมก็เดินมาทางซ้าย มาดูกันเฮ้าเฮ้ยแป๊บนึงครับ มา คนนั่นไงคนเอาดิยิงไปแล้วตอดเลือดตอดเลือดตัดล้มหนึ่งล้มหนึ่งสวย เอามาดีมาดีไหนยิงกระตายยังไม่ตายจังวะ เฮ้ยโดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ ล้มอีกหนึ่งสวย ไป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  นั่นไงคนเจอแล้ว เล่นไปโอ้ยมันล็อกเป้าเท้าอ่ะสวยไม่เป็นไร นั่นไงเจอคนที่แก้วได้เวลาเป็นล่าแล้ว มาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิสวย ค่าอย่างเยอะมารอบที่สามครับผม เอารอบที่สี่ครับมารอบที่สี่แล้วผม ซื้อเป็นลูกซองที่ว่า ยิงปักปักปักอ่ะมันชื่ออะไรผมจำไม่ค่อยได้หรอกครับ มาครับผม อุ้ยโดนอยู่ไหนวะตู้อยู่ไหนวะ อ้าวแค่ลืมแฟน skill ตัวละครนี้ว่า มา มีใครอยู่บ้างแถวเนี้ย ไม่มีเอานั่นไงโดนไปป้าล้มไปดิล้มไป ต้องฆ่าชิวๆ เอาปืนเก็บของก่อน ล่าล่าล่าอีกสองตัว ยังไงตอนนี้ก็ชนะครับผมครับ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงไปไปไป ล่าเลยล่าเลย ล่าโอ้นั่นไง นั่นไงวิ่งดีครับผม มีสามนัดยังไม่ได้ชักก็โจนไป เว้ยมึงเอาดิ ทำไมมาแบบนี้วะเนี่ย จบชีวิตด้วยมัดหน่อยแล้วไปครับผมเอาปืนกอซ่ามาตารอบที่สี่ เอา airdrop ก่อนเอา airdrop ก่อนรอบที่สี่ นั่นคนยิงดิยิงดิยิง อ้าว ทำไงดีครับเนี่ยโดนไปก่อนโดนไป เอาดิเอาดิเอาดิล้มไปแน่ เอาลูกซองนี้มาเลย มาครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วปั๊บปั๊บปั๊บล้มไปครับล้มไป อีกสองตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
First blood.
อยู่ไหนวะอีกสองตัว วิ่งหาสองตัวก่อนครับ มันอยู่ไหนวะเนี่ยมี สองตัวข้างบนปะวะ ลองวิ่งหาดูอยู่กับเพื่อน เพื่อนค้าอะไรเพื่อนเอาเลยเก็บเลย เก็บสว
Double kill.
ย สวยงามมากเพื่อนใครเป็น MVP วะเนี่ย ดูกันลุ้นกันลุ้นกันใครจะเป็น MVP MVP ตัวแบกของเกมนี้ ตานี้ครับผม ตัวแบกอ่ะก็มันตึงอ่ะ ตึงอยู่ในแรง Silver อ่ะตึงจริงเลยกู ไปขึ้นโกแล้วครับผมโกหนึ่ง มาตาที่สองนะครับผม มา อู้แรกจังวะ มายิงนี่ นั่นไงคนนั่นไง เฮ้ยตานี้เจอบอทปะเนี่ย
Double kill.
เฮ้ยตอนนี้เจอบอทแน่นอนเลย ว่าใช่งั้นข้ามไปเลยนะครับ มาครับรับอีกหนึ่งดาวมาตาต่อไปครับผม มา เลยครับผม ขออนุญาตเจอบอทแล้วกันนะเนี่ยอยากเล่นน่ะอยากเจอบอทได้เปล่า มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นบอทหรือเปล่าเอาไอ้บอทกัน เอ้ยล้มอีกแล้วตายอีกแล้ว บอทโอ้โห
Double kill.
มันกล้าไม่เล่นหรอข้ามไป เรื่องแล้วครับ นี่นะไม่ใช่บอทเอามาดีสัตว์เอาดิยิงกันมันเลยยิงมันโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ปังปังสวยหนึ่งตัว จบชีวิตด้วยหมัดเล
First blood.
ย เอาปืนนี้มา มาดิมาดิวัดกันหน่อยวัดกันหน่อย เฮ้ยเหลือหนึ่งคนปะทะสามว่ะ มาดิมาดิ ปั๊มยาซะหน่อยปั๊มยา ไปวิ่งวิ่งทางนี้นะ ชุบเพื่อนได้ปะวะไม่น่าได้ไม่น่าได้ มันไม่ออกมันมาปั๊มยาปั๊มยาเอาปั๊มไม่ทัน ไปไปอุ้ยโดนโดนโดน นะอยู่ตรงนั้นนี่เองโดนไปโดนไป ลงมาดิลงมาดิลงไป โอ้ยลงมาโอ้โหกระสุนก็หมดอะเหลือ 19 นัดอะใช้ยังไงวะเนี่ย
Double kill.
หนึ่งจานพอไหมงั้นพอไหม อีก10เมตรโอ้โหโดนมีด ทุกอย่างแล้วโดนทุกอย่างแล้ว โอ้โหสุดหมดกูต่อยเลยโอ้โห
Double kill.
แพ้ไปครับผมมารอบที่สองนะครับ ผมก็ได้ปืนอาร์คมาแล้วปืนที่ผมเนี่ย เก่งแน่นอนปืนนี้เก่ง ตึงอยู่ ฮ่าตึงพอใช้ได้ ยิงเห็นไหมผมตึงอยู่ ไอ้แค่ไม่ลงว่ะ โคตรเจ็บไปนะเว้ย ดูดิ ยิงแม่งโหด ไม่หลมได้ไงเนี่ย เอาลงมาแล้วใครรัดกูวะ ไปไปยิงไปยิงไปยิงไป ยิงมาดิยิงไว้ได้ยิงไว้เจาะไอ้วอเจาะไอ้วอ เจาะไอ้วอเจาะไอ้วอหน่อยเจาะไอ้วอหน่อย เราเป็นชุบกันแล้วมาเห็นไหม รถของกู กูยังไม่สักตัวสักตัวสวยสักตัวนึงให้กูก็ยังดี เอาไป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 ผมเห็นคนตรงนั้นนะ ตรงหน้าต่างนะผมเห็นคนนะ ไปครับผม รอบที่3ครับ หนักคนวะหนักคนวะยึด airdrop ดีไหม เขา หาคนก่อนยึด airdrop เลย มามามา ไม่ให้อ่ะคือมึงยึดก็กูอ่ะเอาดิ มึงไม่ออกกูก็ไม่ออก มาดิมาดิออกมาออกมา กูพร้อมเล่นกูพร้อมเล่นมาดิมาดิมาดิ หรือจะกลัวหรือจะหนีไปหรือจะหนีไป อ่าฮะ มาดิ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  มาดิ เอามาดิยิงคู่ไว้ก่อนยิงคู่ไว้ เอานี้มาอุ้ยลูก เวลาลูกซองลูกซอง เอามาดิลูกซองมาแล้ว เอา เอาไหมเอาไหมเอากระสุนมากระสุน รอแล้วมากมา อุ้ยทั้งหมด สวยสวย ไปเลยขึ้นชาร์จ ล่วงไป ลงล่างกระโดดลงล่างเลย มาดิเอาดิเอามาดิมาดิมาดิ มาดิ ปากหัวไปหนึ่งดอกอีกตัว ปากเอ้ยไปครับผม ตอนที่รอบที่สามอะไรครับผม4แล้วคลิป AK มา เป็น AK แล้วว่าของจาก airdrop ที่เรียกว่า ต้องปลดล็อก airdrop ก่อนนะครับ มายิงยิงยิงทำไมวะกูเนี่ย ยิงคู่ไว้เหรอ ไปไปไปเอาหาเอา airdrop กันดีกว่า ฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อย นี่ มันจะมีใครมาวะ แล้วนั่นไงนั่นไงตัวตัวตัว เอา airdrop ก่อนเอา airdrop ก่อน เดี๋ยวนะกอซ่า ไม่เอาไม่เอา อันนั้นไงตัวไอ้ นั้นโอ้โห มาดิมาดิไอ้สวยลองยิงมาลองยิงมา มามีของอะไรบ้างนะไม่มีเลยเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู้นอยู่นู้นไปช่วยเพื่อนดีกว่า ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไปไปไป ลงไปลงดิลงไปดิ เอาดิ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  เอาดิ โอ้ย
Triple kill.
เอาไปลงไปชนะผม ต่อตาที่ห้าเอาเลย เจอมาแล้วครับผมตาที่ห้า ไปก็ตีมาเลยตาที่ห้า ไปซื้อของทุกอย่างมา ไปไปเตรียมออกเตรียมออกร้านเตรียมออกร้านหน่อย วิ่ง ดูกันครับผม ว่าจะตึงแค่ไหนทีมนู้นกับทีมผม มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เอาไอ้เราอย่างเดียวเลยคือจะฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ ไม่สนละนั่นไงตัวหนึ่งตัว นะยังไง เอาไว้เราก่อนเราก่อน มายิงนี่ก็เอามาดิล้มไปล้มไป ล้มไปล้มไป
First blood.
ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อนนะมีการยิงกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิเฮียเอามา เอาดิเอาดิดิมันได้มาแล้ว ยิงชาร์จเอาไปเอาไป เหลืออีกสองตัวท้ายมาจะได้จบเกมนี้สักทีเหลืออีกสองตัว มาครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะสองตัว เฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะอ๋อโอเคโอเค ชนะชนะสวยอีกตัวหนึ่ง ไหนวะอีกตัวหนึ่ง ไม่เห็นเลย ตัวหนึ่งอยู่ไหนชุลาดิล่าหน่อย อีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นนะฮะมันอยู่กับเพื่อน เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้ใครจะเป็น MVP ของเกมนี้กันนี่ว่า ของตาที่สี่ ผมนั่นเองนะชาโดอะไรอย่าชื่อมันก็ตึง ไปพวกอีกหนึ่งดาว แล้วก็พวกอีกหนึ่งดาวสวย มาต่อเกมนี้ครับผม มาดูกัน วิ่งเลยวิ่งด้วยเคียวยาวๆลักกี้ซันดูเต้ เป็นรอบที่สี่นะครับผมซึ่ง ตาเนี้ยคือตาเจอบอทนั่นเอง ผมไม่อยากแบบอบข้ามไปเดี๋ยวคลิปมันว่าง แล้วมาอะไรอ่ะมันว่างเกินอ่ะ มาดูยิงบอทหน่อยยิงบอทหน่อยตึงตึงตึงยิงบอทยิงบอทตึงตึง
Blood.
แรงกูเจอบอทแล้วเมื่อไรแรงที่ว่า ตึกเนี่ยผมจะไม่เจอบอทสักที ครับ ไป ไป รถได้ไหมครับผม อีกหนึ่งดาวนั่นเองนะครับผมในเกมที่5นะครับเกมเป็นโก2 2ดาวนะครับ